สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้ขนมต้มมา เอ้ยไม่ใช่ขนมต้มค่ะ ขนมใส่ไส้ ได้มา4อันค่ะ วันนี้เรามากินขนมใส่ไส้กันนะคะ มาค่ะ มาดูข้างในขนมใส่ไส้ มีใครชอบกินบ้างคะ นี่เลย ไส้ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ดูสิ ขนมใส่ไส้ แบบนี้เลยค่ะ ห่อใบตองค่ะ ห่อใบตอง มาชิมกันค่ะว่าของเขาอร่อยไหม ซื้อมาจากรถพ่วง <laughs> รถพ่วงขายกับข้าวค่ะ อร่อยค่ะ ไส้ข้างในมันเป็นอย่างนี้ เป็นมะพร้าวกับน้ำตาล กินหมดนี่ เบาหวานจะไม่ขึ้นเหรอคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นานๆกินทีไม่ได้กินประจำ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ดู เห็นไหมคะ น่ากินมาก คนไทย ขนมไทยเยอะแยะ นี่ค่ะ ของกินเยอะ อุ้ยไส้หมู อร่อย ไว้อีกสักอันค่ะ ขนมไทยต้องกินตอนเช้าค่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะสดใหม่มาก เขาจะทำใหม่ๆ ขายตอนเช้ากัน นี่ค่ะ อู้ดูอันนี้สิ สวยมากเลย อยากถ่ายรูป เอาถ่ายรูปหน่อยค่ะ <laughs> สีขาว อร่อย อร่อย <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ หมดไปแล้ว2อัน <laughs> เหลือไว้ให้ลูกชายอันนึง อันนี้แหละ อันนี้แล้วกัน หรือว่าอันนี้ อันนี้แล้วกัน ให้เขาชิมค่ะ แต่ว่าลูกชายเคยกินอยู่นะคะ แต่นานแล้ว แต่ลูกชายไม่ค่อยชอบขนมแบบนี้ค่ะ เขากินไม่ค่อยเป็นหรือยังไงไม่รู้ เขาไม่ค่อยชอบกินของหวานนะคะ ไม่กิน ดูสิคะ ชิ้นใหญ่มาก 4คำพอดีเลยค่ะ <laughs> กินของหวาน ตอนเช้าอร่อยสดชื่น นี่ค่ะ สามคำ คำสุดท้ายชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ อร่อยมาก ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ